ใครที่กำลังมองหาโทนเนอร์เพื่อคนเป็นสิวอยู่คลิปนี้หม่องพาไปลองเอเซนส์โทนเนอร์ด้วยสารออกฤทธิ์สูตรอ่อนโยนกว่า เก้า ชนิดนะคะ สามารถจัดการต้นตอสิวซ้ำซากนะหน้ามันสิวอุดตันรูขุมขนกว้างรอยแดงรอยดำคือครบในหนึ่งขวดเลย ที่สำคัญไม่มีน้ำหอมสีแอลกอฮอล์แล้วก็ mineral oil จะเป็นยังไงจบครบในขวดเพื่อคนเป็นสิวจริงไหมเดี๋ยวหม่องพาเช็คพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ เวลาที่ไม่ว่าจะอากาศเปลี่ยนเจอแดดเจอมลภาวะต่างๆอะค่ะ ปัญหาผิวที่เป็นบ่อยเลย ก็คือเป็นผดเป็นสิวมีรอยแดงรอยดำนะคะ เป็นปัญหาที่วนอยู่ไม่รู้จบอะอย่างหมองเองหมองก็เป็นประจำเหมือนกันนะในจะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บ้านเรายิ่งแดดแรงใช่ไหมคะมลภาวะแบบเยอะมากเนอะอันนี้คือยังไงก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องเจออยู่แล้วนะคะแต่หมองอะพูดเสมอว่าการแก้ปัญหาให้ยั่งยืนที่สุดนะก็คือการทำความสะอาดใบหน้า วันนี้ค่ะหมองก็พามาเช็คโทนเนอร์นะคะซึ่งเขาเป็น ingredient ที่ตอบโจทย์สำหรับคนเป็นสิวแล้วก็ตอบโจทย์ในแง่ของความสะอาดด้วยก่อนหน้านี้หมองเคยรีวิวตัวครีมกันแดดของเขาไปแล้วนะคะที่เป็นกันแดดสำหรับคนเป็นสิวอะค่ะก็คือ VENITA Anti-ACNE Care Sunscreen เนอะก็เป็นครีมกันแดดที่เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวผิวมันเนี่ยใช้ได้กัน ยู วี เอ ยู วี บี ได้ดีนะคะต้านมลภาวะได้ด้วยตั้งแต่ที่หมองรีวิวไปผลตอบรับก็ค่อนข้าง work จนตอนนี้เขาออกเป็นโทนเนอร์สูตรใหม่นะหมองก็เลยเอ๊ะอยากจะเอามาลองเช็คสูตรดูก็คือตัวนี้ค่ะคุณ VENITA Anti-ACNE Pore Tightening Essence Toner นะคะอย่างที่บอกว่าเป็น Essence Toner เพื่อคนเป็นสิวเนี่ยสามารถจัดการต้นตอสิวซ้ำซากได้ สามารถลดหน้ามันสิวตันรูขุมขนกว้างคนที่มีปัญหารอยดำรอยแดงสิวคือขวดนี้ขวดเดียวจบเลยนะคะที่สำคัญเขาใช้ niacinamide มาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide เนี่ยเป็น ingredient ที่ค่อนข้างดีงามกับผิว สามารถแก้ปัญหาผิวได้ครอบคลุมหลักการทำงานของ niacinamide เนี่ยค่ะคุณ niacinamide เขาจะซึมเข้าสู่ผิวจะกลายเป็นโมเลกุลที่เรียกว่า เอ็น เอ ดี พี เอช ซึ่งจะให้พลังงานกับเซลล์ผิวนะคะแล้วก็เป็นตัวมากระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ในการดูแลฟื้นฟูแล้วก็ปกป้องผิวของเราแถม niacinamide เนี่ยยังมีส่วนมาช่วยลดสิวได้ด้วยนะก็คือลดการอักเสบของสิวยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวแล้วก็ลดหน้ามันนะมีการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพโดยใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide เนี่ยนะคะเทียบกับการใช้ยาคลินดาไมซินคลินดาไมซินเป็นยารักษาสิวเนาะอันนี้ทดลองในคนที่เป็นสิวค่ะเป็นเวลา แปด สัปดาห์เพราะว่ากลุ่มที่ใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide เนี่ยค่ะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับตัวยาคลินดาไมซินเลยแล้วก็ไม่พบผลข้างเคียงด้วยนอกจากนี้เขายังมาช่วยลดรอยดำรอยแดงลดความหมองคล้ำของผิวเนาะก็มาช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอจากการที่เขาช่วยลดเม็ดสีแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ด้วยมาช่วยปรับสมดุลน้ำแล้วก็น้ำมันในผิวเพราะฉะนั้นเขาสามารถควบคุมความมันบนใบหน้าได้ด้วย niacinamide สามารถที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะโดยสามารถไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ ceramide ในผิวซึ่ง ceramide จะเป็นตัวมาช่วยสร้างกำแพงให้ผิวใช่ไหมคะเป็น skin barrier ว่าง่ายๆก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นช่วยกระชับรูขุมขนปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนช่วยลดริ้วรอยต้านมวลสลายแล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ด้วยนะคือต้องบอกว่า niacinamide เนี่ยมีสรรพคุณที่ครอบคลุมจริงๆแต่เวลาที่คุณคุณเลือกต้องโฟกัสที่เปอร์เซ็นต์ของ niacinamide ที่ใส่ในแต่ละสูตรด้วยนะอย่างสูตรนี้ใส่มา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ครอบคลุมคุณสมบัติแบบที่บอกนี่แหละนอกจาก niacinamide แล้วนะคะยังมี active อื่นซึ่งมีจุดเด่นนะที่มาช่วยบำรุงผิวได้ถึงหกคุณสมบัติด้วยกันอันแรกเลยก็คือมาช่วยปรับ pH balance ข้อนี้เราไม่ควรมองข้ามนะคุณ pH ตามธรรมชาติของผิวเนี่ยจะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง หก จุดสอง ประมาณนี้ ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เป็นตัวเหมือนมาช่วยปรับสมดุลหรือทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยเราควรเลือก pH ที่เหมาะสม เพื่อให้ผิวเราอยู่ในช่วงที่มีความสมดุลนะคะสามารถที่จะคงความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ สามารถที่จะลดการเกิดสิวได้สูตรนี้ pH อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะ ถือว่าสมดุลนะอ่อนโยนเหมาะกับผิวหน้าทำให้สามารถที่จะใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย คุณสมบัติที่สองก็คือเป็น anti acne นะอย่างที่บอกว่าค่อนข้างโดดเด่นเนื่องจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide ที่ใส่มาเนี่ยค่ะสามารถที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวได้ด้วยนะนอกจากนี้ยังเสริมฤทธิ์ด้วยตัว sugar cane ซึ่งเป็นสารสกัดที่ได้จากอ้อยนี่แหละค่ะมาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมีชีวิตชีวานะคะแล้วก็ยังสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดลอกออกไปเพราะฉะนั้นก็ลดการอุดตันแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้นเสริมฤทธิ์ด้วย salicylic acid อีกตัวนะคะที่เป็น บี เอช เอ เนาะสามารถลดการอุดตันที่รูขุมขนได้ดีนะคะแล้วก็เป็นตัวลดสิวอักเสบได้ด้วยคุณสมบัติที่สามก็คือเป็น pore tightening ค่ะกระชับรูขุมขนคือ niacinamide อย่างที่บอกว่าช่วยปรับสมดุลความมันบนใบหน้าใช่ไหมอย่างที่บอกว่า niacinamide สามารถที่จะช่วยปรับสมดุลความมันบนใบหน้าได้ด้วยการที่เขาลดการขับออกของน้ำมันจากรูขุมขนซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้รูขุมขนกว้างนี่แหละค่ะคุณสมบัติที่สี่คือเขาสามารถที่จะเป็น antioxidant แล้วก็ anti-inflammation ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วยเพราะว่าเขามีส่วนประกอบของ Camellia sinensis ซึ่งเป็นสารสกัดจากใบชาค่ะคือมาช่วยต้านอนุมูลอิสระมาช่วยลดริ้วรอยนะคะมี centella ด้วยเป็นสารสกัดจากใบบัวบกเนาะใบบัวบกเนี่ยจะมีไตรเทอร์ปีนอยด์เยอะมาช่วยสมานแผลลดการอักเสบลดรอยแดงรอยดำมาช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวลดโอกาสการเกิดริ้วรอยแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวเราเนี่ยให้แข็งแรงด้วยค่ะข้อห้าก็คือเขาเป็นมอยเจอไรเซอร์นะก็มาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้คุณคุณเคยได้ยินใช่ไหมว่าถ้าเกิดผิวเราสูญเสียความชุ่มชื้นผิวแห้งเนี่ยผิวจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายสูตรนี้นอกจากจะมี niacinamide มาตอบโจทย์เรื่องความชุ่มชื้นแล้วนะคะเขายังมี hyaluronic acid มี panthenol มาเสริมฤทธิ์กับตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide เนี่ยค่ะก็มาช่วยกระตุ้นการสร้าง ceramide เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวโดยเฉพาะตัว panthenol เนี่ยเขามีคุณสมบัติเป็น humectant ก็คือช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวก็สามารถที่จะลดการระเหยของน้ำลดการอักเสบการแพ้ได้ต่อไปคุณสมบัติสุดท้ายนะคะก็คือสามารถที่จะเป็น soothing ลดการระคายเคืองให้กับผิวได้เนื่องจากว่าเขามี allantoin นะคะที่ได้จากรากแล้วก็ใบของต้นคอมเฟย์เนี่ยค่ะมาช่วยปลอบประโลมผิวมาช่วยลดการระคายเคืองแถมยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพเนี่ยค่ะให้หลุดออกไปได้เร็วด้วยทำให้เป็นการเผยผิวใหม่นะที่อ่อนนุ่มนะคะแถมยังช่วยผิวเนี่ยสามารถที่จะเปิดรับสารอาหารที่จะมาบำรุงได้ด้วยนะ
เอ่อหมองเพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะเดี๋ยวหมองให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของตัว Venita Toner เขานิดหนึ่งคืออย่างที่เห็นเลยคุณคุณว่าเนื้อเขาก็จะเป็นแนวแบบ น้ำใสๆอะค่ะเหมือนน้ำเปล่าเลยคุณคุณสามารถที่จะใช้เป็นแบบน้ำตบนะก็คือเทลงไปที่ฝ่ามือแล้วก็ตบๆที่หน้าหรือจะทำแบบหมองก็ได้คือชุบกับสำลีนะคะเหตุผลที่หมองใช้กับสำลีอะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของสารผลัดเซลล์นะหมองอยากให้เขาเป็นอีกตัวที่ช่วยเหมือนมาเก็บพวกอะไรต่างๆที่ยังเป็นสิ่งที่ตกค้างอยู่บนใบหน้าค่ะคราบสกปรกรวมถึงเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะให้หลุดออกไปเวลาเช็ดก็ไม่มีแสบหรือว่าคันผิวนะหมองว่าเขาก็รู้สึกสบายผิวดีนะนี่เช็ดเสร็จแล้วค่ะ
หมองว่าผิวหมองดูชุ่มชื้นมากขึ้น หน้าหมองมันลดลง แต่ว่าไม่ได้ทำให้ถึงกับผิวแห้งนะคะ ยังคงโอเคอยู่ สิวที่มักจะมาช่วงใกล้เป็นประจำเดือน พวกสิวอุดตันสิวอักเสบต่างๆหมองว่าก็ลดลง อย่างเดือนนี้ก็ยังไม่ขึ้น อาจจะเป็นเพราะรูขุมขนเราเล็กลงนะคะ แล้วก็ผิวหน้าเราชุ่มชื้นขึ้น หน้ามันลดลงด้วย คุณคุณที่สนใจนะคะ เวเนต้า เอเซนส์โทนเนอร์สูตรนี้นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเอง สามารถสั่งซื้อทาง Facebook ทาง ไลน์ Shopee หรือ Lazada ก็มีนะคะ โดยรวมแล้วก็เป็นโทนเนอร์ที่ดูแลผิวได้ครบครอบคลุมทุกมิติจริงๆ อย่างที่หมองบอกไปอะค่ะว่าคุณสมบัติถึงหกข้อของเขานั่นนะช่วยบำรุงผิวได้ครอบคลุมมาก เลือกใช้สารหลายตัวที่มาเสริมฤทธิ์กัน แล้วก็สารแต่ละตัวที่เลือกใช้ก็มีงานวิจัยรับรองกันอย่างชัดเจน คือช่วยลดการอักเสบของผิวลดสิวลดรอยแดงรอยดำเนาะ ที่สำคัญหมองชอบตรงที่เขาทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ ลดโอกาสการแพ้ เพราะถ้าเกิดผิวยังคงแพ้อยู่ยังไงมันก็วนกลับมาเป็นซ้ำอะคุณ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 ที่มองหาโทนเนอร์แบบครบจบในสูตรเดียวนะคะ ต้องการจะใช้เหมือนเป็น first step ในการแต่งหน้านะ หรือจะใช้คู่กับสำลีเพื่อช่วยในการเช็ดลดการอุดตันออกไปด้วยเนี่ยก็ได้เหมือนกันคุณคุณที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายจริงๆเลยเนี่ยอยากให้ลอง test ที่ท้องแขนก่อนนะคะ เพื่อความสบายใจเนาะคุณคุณที่หาหมอรักษาสิวอยู่สามารถใช้คู่กับยาหมอรักษาสิวที่เป็นตัวฆ่าเชื้อได้นะ ใครเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเวเนต้าแล้วหรือโทนเนอร์ตัวนี้เคยใช้แล้วอย่าลืมมาเมาท์กันแต่ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยาหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหมองไปแล้วนะคะ